กับ part ที่ 2 EP 2อย่าเพิ่ง
ใช่ไหมเนี่ย
หาทีมตัวอะไรเล่นก่อนหาอะไรเล่นก่อน
เจอ เขาดูหน่อยเนี่ย ดูหน่อย
หิวขอแห้งหลายหิวขอจี้สอง
เอ้ย
เออเดี๋ยวกูจะกินไม่เยอะกูจะกินได้จุ่มละจังเด็ด เพราะว่ากินจี้สองช้อนเนี่ย
คนละชั้นนั่นเนี่ยแต่ทางเท้าขวา
มาอยากเล่นยาเมา
หาทุ่มก็ไม่ได้น้อยแต่
ว่าน่าจะขาดกองที่มันเป็นแบ็คอะแบ็คขวา
ปวดละปวดได้แล้วลูกก็ไม่ค่อยก็ปวด
RB
อะไรดู
โอเคนะฮะผมมาหาอันนี้ part อาจจะการแข่งน้อยหน่อยเพราะผม
หาตัวอะไร
หาตำแหน่ง RP
RP
ใช่
RB หรือเปล่า
RB ใช่ RB
แบ็ค
แบ็คขวา quarterback ตัวที่ราคาถูกๆอ่ะ ที่แบบตังพออ่ะ
ดูให้ เท่าไหร่
16
ฮะ
6
หกอะไร
ล้าน
หกล้าน
ตอนนี้ดูแบบหาตัวยาก
ได้ตัวร้อยดิ
เดี๋ยวหาก่อน
16 ล้านหาตัวอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
หรอ
เออนอกจากไอ้ตัวนี้นะ โคตรกากอะ
เดี๋ยวหาก่อน อาจจะมี เดี๋ยวขอลองดูตัวนี้ก่อน อุ้ยมีน้อยสุดแค่18โอ้แล้วผมมี2 16
อย่า
ไม่มีเลย แล้วตัวที่ตอนนี้เนอร์มีอยู่คือ
RB ดีอยู่แล้วเนอะ ตอนนี้ดีอยู่แล้ว
RB ตัวไหน
อเล็กซานเดอร์อาร์โน
อเล็กซ์
หนาว
อเล็กซานเดอร์
ห้องสามน่ะเก็บห้องย่าให้มัน
ครับ
มีคนเข้ามา
ได้อยู่ลูก
อเล็กซานเดอร์อาโนใครครับ
มันเก็บตลอดอยู่แล้วห้องยา
ไม่แล้วมันเก็บแล้วเนี่ยจริง
ผมไม่สามารถตัดต่อขึ้นภาพได้เพราะผมไม่รู้จักเขาอเล็กซานเดอร์อาโนคนไหนเลือกให้หน่อย
แต่ตอนนี้ไม่ได้เก็บ มีแล้วนะใช้อยู่แล้วอเล็กซานเดอร์
ฮะ เอาไม่บอกโอ้หาตั้งนาน โอเคมาไปแข่งกัน
จัดกัน
ได้ โอ้ยเลื้อนเลย
เริ่มนะ
ใครไม่มีใครเล่นก็รู้ละมา part 2มันจะมี part 3เพิ่มมาอยู่ โอ้ part 3มันน่าจะแบบ แข่งแบบตั้งแต่เริ่มเลย อ้าวลืมกดพร้อมโอเคมา สวัสดีนะครับทุกคนครับผมกับบลีบิเดียนน้องสา กับคุณฮารุวิสุนวินิตนะครับ ก็เป็นเกมที่ดูเดือด <coughs> บุกเท่ากันเลย แต่ทำไมเนยจะแพ้ <coughs> ทำ
กากไง
โห
ส่งเสียงทักทายไปยังแฟนๆทาง
กากไง ไปไม่
อังเลย
บ้านครับวันนี้เรากำลังจะได้ดูเกมสุด
ถึงไง ชิคเก้น
บานาน่ะ
พิเศษนะครับ ซีรีส์ Best of
ชิคเก้น
ซิกเซเว่น
Three ครับทีมไหนชนะก่อน 2 เกมชนะไปเลย
ซิกเซเว่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
ซิกเซเว่น
วันนี้อยู่กับผมธีรปันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ
แล้วถ่ายคลิปนี้มันจะ 10 นาทีไหมเนี่ย เริ่มเกมยัง
ต้องบอกว่านี่คือเกมที่น่าดูสุดๆนะครับ
เนอร์เป็นเย้าหรือเยือนนะ
มันเป็นเกมที่เราจะพลาด
เป็นยาว
เย้า
ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ
ที่เดีย
โอเค
รับประกันการันตีได้เลยครับว่าวันนี้มันแน่นอนครับ
เยเยเย
ทั้งสองทีมพร้อมแล้วครับที่จะโชว์ฟอร์มให้พวกเราได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับ
เดีย รอแล้วเนี่ย
สนุกแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับ
อังเลยโอนั่นอะอังเลยโอนั่นอะ
ส่งเสียงเชียร์กันดังๆเลยนะครับ
ปัง ส่งไกล
มาร์ตินโอเดกา
ไม่ยอมส่งไกลหรอก ไม่อยากโดนเหลี่ยม
โอซิมเฮนได้บอล
สามารถเล่นอยู่แล้ว
จูดเบลลิงแฮมได้บอลและตอนนี้เขาพาลุยขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชม
330
ช่วยสไตรเกอร์
สกอร์ให้เป็น3-0
บอลอยู่ที่เอโต้
33 บวก 0อีกทีนึงก็เป็น
เอโต้พาบอลขึ้นมาครับเพื่อนก็มาด้วยเหมือนกันครับ
เรียบ
โอ้
โอ้ยส่งไกลเข้าไปเลยครับคุณผู้ชม
ยิงไกลจัดอ่ะ
เอโต้
ลูกนี้
เชียร์ดู
เรากลับมาดูภาพช้าอีกสักครั้งหนึ่งครับโอ้โหเป็นลูก
ตัวนี้มันไม่แย่อยู่
โอ้
ยิงไกลที่สวยงามจริงๆนะครับผู้รักษาประตูนี่ไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
และเดินอย่างเมาเลย
แฝงหมดเลย
แม่เป็นประตูที่สุดยอดจริงๆ
และเขา ใช้แบบ
ลุยกันต่อเซาเปาโลโดนนำซะแล้วครับ
ใช้แค่ตัวลอยใช้แขนเดียวลอย เขาไม่ได้ใช้สองแขนมันเลยผ่านไปเลย
โอเดกา โอซิมเฮน
ถ้าใช้สองแขนพออยู่
ตัดบอลแล้ว
อาจจะแบบทำให้แบบกระเด็นออกได้แต่อันนี้แขนเดียวไง ก็เลยแบบไม่ค่อยได้
เบลลิงแฮมมาแล้ว
โอ้แล้วใช้อะไรท่า skill โอ้ เมื่อกี้หมุนตัวจัดเลย
ซามูเอลเอโต
เหนื่อย replay เองได้ภาพ skill
เปิดอะไรบ้าง
ผู้รักษาประตูเซฟได้ครับตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วครับ
ไม่พอกันเลยเมื่อกี้
โอซิมเฮน
เดี๋ยวมันส่งไกลไปเลย
บอลอยู่ที่โอซิมเฮน
ไม่อยาก
ทีนี้ก็ตื่น
มีเพื่อน support อยู่
โอ้ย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 อึบฮึบหลบลิชิโต้
มาเลย
ฮึบลิชิโต้โดนตัด
โอ้โหเสียการครองบอลซะแล้วครับ
โอ้ย
อาลูด
บุกขึ้นมาชุดนี้โอกาสงามๆมาแล้วครับ
ยังเจไม่หลุดยังเจ
สบายเลยครับโอ้โหปากประตูโล่งๆครับเป็นประตูครับ
อันสำหรับคู่ฟันเนี่ยมันจะไปชอบยัง
โอ้โหกลับมาดูประตูนี้ครับ
เจไม่พ้นควัน
จังหวะยิงโล่งๆเลยครับโอ้โหผู้รักษาประตูนี่ยืนผิดตำแหน่งไปครับเสียประตูไป
แต่ชอบยังเจที่เหลือน พี่ชอบยังเจไหม
intercept บอลไปครับ
และยังเจอ่ะ
หาย โอเคก็ฟัง
โอเดกา
ก็คงแบ่งกันแบบ
ครอสติช
ใคร
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับคุณผู้ชมช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อครับ
สองแล้วเริ่มเกมมาก็โดนสองแล้วไม่เหมือนตอนแรกเลย เริ่มมาก็ยังไม่โดน อย่าบอกนะตานี้จะโดนสี่อ่ะ
ว่ากันต่ออีก45นาทีครับดูกันว่าเกมนี้จะจบอย่างไร
อย่าโดนเก็บสี่เลย
ซามูเอล เอโต้ สกัดบอลได้ครับ
เฮ้ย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 
เออเออ
จังหวะได้ลากลุยขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหนิดเดียวครับตรงนี้ตัดบอลได้ครับ
เฮ้ยแล้วผมล้มจานเมื่อกี้เห็นไหมผมไม่ได้ล้มเองนะ มันทำผมล้ม จานไม่เห็นหรอเมื่อกี้มันทำผมล้มอ่ะ
ยาซินโยมาแล้วครับ จดจอแบบนี้ว่าไง
โอ้สามแม่
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสกอร์ไหลไปแล้วครับ
โดนแน่ สี่
ถึงเวลาที่ผู้จัดการทีมมองหาการเปลี่ยนตัวแล้วครับ
ลามินยามาเอาไม่อยู่
เบลลิงแฮม
ต้องเอาตัวที่ส่งเร็วๆอ่ะ
โอเดกาดได้บอล
อะไรโอ
ผู้ตัดสินเป่าค้รับลูกนี้เป็นลูกฟาวล์
ซื้อเท่าไหร่เนี่ยกรรมการอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ซื้อ ถ้าซื้อประมาณ50,000
ไป 1
ทุ่มเข้า
50,000 ที่
ล้าน
มาครับ
บวกกับอีก1 ล้านแล้วก็บวกกับอีก2 ล้านแล้วก็บวกอีก3
ดูดิ
ลิลิยงตูราม
ล้าน กรรมการ <laughs> ไม่ได้ซื้อนะกรรมการเข้าข้างผมเอง
อันเดรียคัมเบียโซ จูดเบลลิงแฮมเก็บบอลไว้ครับ ยูเซบิโอ
ผมไม่ยาวสนามคุณขนาดเนี้ย
ตัดบอลไปครับ
โอ้เต็มเลยเอาไง
หนังสือที่ทำไว้
ครอสติช โอซิมเฮนได้บอล
เดี๋ยว
ครอสติชได้บอล
เอาปุ๊บ ปัง
บอลอยู่ที่โอซิมเฮน
ปังอะไรปัง
เอาละครับโอกาสมา
โอ้ย
สวย
โอ้ยโอ้ยจานเขาทำผมโอลิสผมล้ม
ซามูเอล เอโต้
เมื่อกี้จานต้องเห็นนะเขาทำโอลิส
มาเลย
เหลืออีก10 นาทีครับ
ผมล้มอ่ะ
เอสเดอร์เอสเดอร์วิ่งไม่ทันละแก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่น่าเอาไม่น่า
เรียบ โดนหลอก
บอลอยู่กับซาเปาโลครับ
โอ้
แจซินโยได้พาบอลขึ้นมาโอกาสดีมากเลยครับ
<laughs> ยืนนิ่งก็ได้
โดนหลอกสองครั้งแล้วโอ้ย
เก็บปั่นระยะเนี่ย
เซฟได้แต่บอลไม่ไปไหนครับ ลูกนี้บอลฉลับนะครับ
เย้
แล้วออกหลังไปก็กลาย
เหมือนไม่วิ่ง
ห้าแล้วถ้าลุงวันอ่ะ
เป็นลูกเตะมุมครับ ผู้รักษาประตูเซฟได้ครับหลังจากที่โดนกดดันใส่หมดเวลา
สี่แต้ม
เออเข้าไหม
การแข่งขันครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นวันที่ทีมเยือนพวกเขามาดีเหลือเกินนะครับเก็บชัยชนะได้สำเร็จครับ
เข้าเข้า เข้า
อย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับมาวันนี้นี่
เออ ขนาด EP 2 ยังโดนอ่ะ
ดีกันทุกตำแหน่งจริงๆครับผลงานของทีมครับ
หนักกว่าเดิมอีก
การครอบครองบอล
เออ
ตะเกียงยิงได้เลย
การเข้าทำครับเฉียบขาดครับเกมรับก็เยี่ยมนะครับ
เออใช่ โอเค
ต้องปรบมือให้เลยครับสำหรับฟอร์มในวันนี้ครับ
มา EP 3ต่อ
โอเคนะคลิปก็เดี๋ยวจะให้ถึง10 นาทีก่อนไปหาทำอะไรเล่นก่อนที่ไม่ใช่เล่นเกมนะ รู้สึกเครียดลงขึ้นเรื่อยๆ
เกมบานาน่า
<laughs> โอ้ยเน็ตก็ไม่ค่อยดีด้วยดิ ไม่ค่อยดีกับเฮ้ย
ชิคเก้น
บายไม่มันนั้นอะ
บานาน่า ชิคเก้น
โอเค
ชิคเก้น
ไม่บานาน่าบอกแล้ว
ชิคเก้นชิคเก้นไม่ไม่มีคอนเทนเนอร์ชิคเก้น บานาชิคเก้นชิคเก้นไปเรื่อย
โอเค
เล่นระบบดีกว่า
เราจะจบแค่ part 2ที่เหลือไปอยู่กับ Roblox เลยแค่นี้แหละ bye โดนนำ